ก็คือร่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ แป้งอเนกประสงค์ หนึ่งพัน กรัมหรือ หนึ่งกิโล เราก็ร่อนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่เนย เนย ห้าร้อย กรัม เราก็หั่น หั่นไว้นะครับ แต่ถ้าใช้มือทำหมายถึงว่าเขาเรียกการยีนะครับ ยีเนยกับแป้งให้เข้ากันนะครับ อันนี้ครูจะใช้ตัว blender นะครับ ที่จะสับ สับเนยนะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มี บ้านไหนไม่มีแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้มือมาลู่ๆ แต่ต้องหั่นชิ้นเล็กกว่านี้ คือลู่จนว่าแป้งจะเป็นสีเนย ก็คือสีเหลืองอ่อนครับ ถึงจะเอาน้ำใส่ลงไปนวดได้นะครับ นะครับ อ่ะ จะทำต่อทำไมทำไม
คือกดลงไปมันก็จะ
ขูดนะครับ ความหนาเท่านี้กำลังดีละ ห้ามไปกดตรงนี้รอยมันก็จะเหมือนเดิมนะครับเนาะ แล้วก็เวลาเนี่ยครับ ไล่แป้งขึ้นมาจากก้นขึ้นมาให้เลยขอบขึ้นมานิดนึง เวลาเราประสาน เวลาเราสานอ่ะ มันจะได้มาเชื่อมต่อกัน และเวลาสุกแล้วแกะออกจากพิมพ์มันจะได้ไม่หักไม่แตก เราก็ขูด อ่ะลองขูดดูไหมครับ อ่ะ วันนี้อากาศเย็น